เฮ้ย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 
เฮ้ยอันนี้หานะ
เอออันนี้
ตัดออกได้นะ
หนึ่งตับ
อีอี อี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 
อ๋อ กายจีจี
ฮะ
ฮะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเซนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีแขกกิติมศักดิ์มาเยอะมากมาก
เราเป็นกิตติมศักดิ์เลย
อ่ะให้เพื่อนๆทุกคนแนะนำตัวก่อนดีกว่า เริ่มจากตึ้ง
ดีครับ
พลครับ
เป้าครับ แทนครับ
พลอยค่ะ
ป้าครับ
เดียค่ะ ซีนค่ะ
ครับ
เอ๊ะคือขอบคุณทุกคนมากที่มาเป็นแขกรับเชิญของเซนในวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีเกมให้เพื่อนๆเล่นนะคือ
เอามาเอามา
เราจะมีเกมให้เพื่อนๆทุกคนนะเล่นนะคะ นั่นก็คือใบ้เพลงนั่นเอง ซึ่งกติกานะคะก็คือเซนอ่ะจะร้องเมโลดี้ตัว E เป็นเพลงแล้วก็ให้เพื่อนๆอ่ะร้องโดยทั้งหมดอ่ะจะมีทั้งหมด สิบ เพลง และถ้าสมมติใครทายถูกเยอะที่สุดนะคะ ก็จะได้รับรางวัลหนึ่งล้านบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้จะดีนะ
งานแชร์งานแชร์
ใคร
ทีมกูทีมกูกูเอาอยู่
เราเล่นเราเล่นทุกคนก็คือถ้าใครชนะก็ได้รับรางวัลไปเลย ห้าร้อย บาทค่ะ ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม เราเราโดนฝั่งนี้
มา
สามสี่
เพลงแรกนะคะ เพลงแรกนั่นก็คือ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอันนี้หานะ
เอออันนี้
ตัดออกได้นะ
หนึ่งตับหนึ่งตับ
โอเค อ่ะจริงจังแล้ว อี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 
ลุกลุก
กะ
โห
ตอบไม่ได้เปล่านะ
หนึ่ง
วัดวัดตลาดวัดตลาด
ใช่เหรอโอ้โห
ห้าร้อยไปตามหน่อย
ประโยคเดียวเองนะ
เออจำเมโลดี้ได้จำเมโล
เซนร้องตรงเซนร้องตรง
ดี้ได้
เพลงสองเพลสอง
เอง อใช้ได้ใช้ได้ ยกมือไม่ทันหรอ
อีอี
อะไรวะเฮ้ยอย่าเพิ่งหัวเราะสิ เมื่อกี้กำลังมาเลย
โอเคโอเคหนึ่งสองสามอีอี อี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 
อะไรวะ
แหล่แหล่มันแหล่ ขอข้อแรกใหม่เลยค่ะ
เขาเริ่มใหม่เขาเริ่มใหม่
เฮ้ย
เขาร้องตรงคีย์หรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่ท่อนฮุก
อ่าโอเคโอเค
อ่ามีคำ
อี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 
โอ้ยาก
เหมือนประเทศเหมือนเพลงชาติไทย
ตอนแรกนี่พี่
ขอขอตัวช่วยเป็นท่อนฮุกได้ไหมครับ
ขอโทษขอโทษ
ไม่ได้
มามามา เอาใหม่
อ่าเอา
ท่อนฮุกง่ายด้วยว่ะ
หนึ่งสองสาม
นั่งไม่ติดเบาะแล้วนะ
อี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  อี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 
เพลงห้ามแต่งเองนะ
ไม่แต่งทุกคนรู้จักเพลงนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ขอแบบ
มันตรงผีบอกว่า
เขาอะไรวะ
อี
อ่ะอีกรอบอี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 
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว ขออีกทีขออีกทีเริ่มไหม
อีอีอี
เริ่มใหม่
อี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 อุ้ยจะจบเพลงแล้วนะตอนนี้
ยังว่ะยังแต่ว่าแต่ว่ามีความ
ยาก
มีความ
มาก
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ข้ามไปปะข้ามข้ามมาแล้ววนใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูร้องให้ฟังเลย
ให้ฮุกไหม
เออ
คือถ้าฮุกมันทุกคนรู้แน่นอน
เอออย่าวัดกันที่ยกมือไง
เมื่อกี้ไม่ได้เหรอ ตอนเรียกฮุกก็แบบสตาร์ทเลย
อ่ะโอเคใบให้เป็นท่อนฮุกนะตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว
อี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 
ยกครับยกครับยกครับ
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
ชิบหายแล้ว
เขายัง
ไม่ออก
ตาตา
เธอ
ไม่ใช่โอเคทุกคน
คู่ชีวิต
ตอนนี้ก้ากับพลได้คนละหนึ่งคะแนนนะคะ ต่อไปเพลงที่สามแล้วนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เซ็นเซอร์แบบ
อ๋อ
ออกอากาศไม่ได้ อ่ะทุกคนตั้งสติ
เมื่อกี้ชัดเลย
เพลงนี้ทุกคนน่าจะรู้จัก
จำใจละ
หนึ่งสองสามอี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 
อย่างวะโดเรมอนปะวะ
ขอวนท่อนหน่อยท่อนเดิม
โอเควนท่อนเดิมก็ได้อะ
อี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 
กูก็ตอบไม่ต้องข
ไม่ไม่รู้จักหรอรู้จักเขามั่นใจว่าทุกคนรู้จัก
เอาแกเมื่อกี้ก็รู้จัก
ว่า
จริง
ว่าเพลงทรงนี้มันคน
เพลงเพลงนี้ดังนะ
อันนี้คือแบบดังเอ้ยขอตอบเลยว่า
โดดีดง
ไม่ใช่
โอ้โหอาจจะมาแนวนั้นเลย
ไอ้เจสบอลนะอะไรเนี่ย
อ่ะเอาใหม่นะทุกคนตั้งสติอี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 อ่ะดิม
บุรีปิ
คือตรงที่เขาร้องมันเป็นชื่อเพลงเลย
แล้วไปทำฮุกยังทำฮุกแล้ว
ท่อนฮุกแล้ว ใช่ เป็นชื่อเพลงเลย
โอ้โหชื่อเพลงมันถี่มากเลย
ทุกคนตั้งสติ
กำลัง recap กำลัง recap อยู่กำลัง recap อยู่
เอาใหม่นะทุกคนเอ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 
ตอนนี้กูเป็นปูดิอีปีแล้ว
เอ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 
อะไรวะ
นี่คือจบฮุกแล้วเหรอ
จบไม่มันน่าจะมี
มาขอร้องฮุกได้ขอร้องฮุกได้ปะ
ได้แค่นี้
ทำไมอ่ะ
จบแล้วคนร้องน้อยแค่นี้
save เนื้อมาแค่นี้ตอนนี้
ขออีกรอบครับขออีกรอบ
ประโยคแรกคือชื่อเพลงเลย อี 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 อี
อีมันแบบมัน
โดนเซ็นเซอร์ไปแปดสิบคำแล้ว เพลงต่อไปเพลงที่สี่ข้ามเพลงที่สามไปก่อนนะคะทุกคนก็คือเป็นเพลงที่สี่ก็คือ
เพลงตัดสินในเพลงที่สาม
อี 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 อี
รู้ชื่อเพลงแล้วรู้รู้รู้เพลงแล้ว
อี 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 อี
ร้องผิดด้วย
เฮ้ยจะรู้แล้วเหรอ
เออแต่กูว่าคุณแล้วกูว่าคุณแล้วกูว่าคุณแล้ว
เร็วอ้าวเร็ว
แน่ใจไหมแน่ใจไหม
ตอนนี้ก็คือมีพลตะก้าได้คนละหนึ่งคะแนน
เมื่อกี้จะยก
ต่อมาเพลงที่ห้าอันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จัก
อีกแล้ว
เฮ้ยรู้จัก
อันนี้เพลงดังอันนี้เพลงดัง หนึ่งสองอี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 
ตอบตอบดิ
อ่ะก้า
คู่ครองไหม
ผิด
อ่ะ
ผิดครับผิด
เออตอบเลยว่าไอ้ผิดที่เราเจอกันช้าไปใช่เพลงนั้นไม่ใช่
ยังไม่ถึงไม่ถึง
คือ อันเนี้ยก่อนฮุกเลยแล้วแบบคำต่อไปคือฮุกแล้วอ่ะใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสามอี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 
ไปท่อนฮุกเลยได้ปะ
อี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 
รู้แล้วแต่ว่า
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
อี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 เร็วทุกคน
คนหอนอ่ะ
เฮ้ย
คนคน
อ่ะ
เชื่อวะ
เร็วติ๊กตอก
เอ้ย
ติ๊กตอก
ไม่ใช่ดึงดันใช่ไหมไม่ใช่ดึงดันใช่ไหม
ไม่ใช่
กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
ผิด
ปล่อย
ผิด
โอ้โห
อ่ะ
รู้แล้ว
อ่ะ
อันดู
เฮ้ยทุกคนเพลงต่อไปอันนี้เพลงที่หกแล้วนะทุกคน อันนี้
เพลงที่สามได้ห้าร้อยเลยปะ
อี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 
เมื่อวานก็สายเกินไปไอ้จำชื่อไม่ได้อ่ะเมื่อวานก็สายไป
เมื่อวานคงไม่สายเกินไป
ผิดทุกคน
สายเกินไปเอา
เมื่อวานก็นานไป
ตากับพลมาเสมอกันแล้วนะคะสองคะแนนเพลงต่อไป
ทีมเบาะหลังเนี่ย
อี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  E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 
นี่อันนี้อันนี้เพลงเพลงดังนะ
เพลงดังเพลงดัง
ดังไม่เครียดตลอดเลย
เดาได้ไหมหรอ
เฮ้ย
อ่ะลองลอง
ชนะแล้วเนี่ยถูก อ่ะเริ่มทุกคน อี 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 อี
รู้รู้อันนี้ก็รู้
มันรู้เราแต่ไม่
เออแต่มันจำชื่อเพลงไม่ได้เว้ย
เขาขอใบได้ไหม อันนี้ถือว่าเป็นใบให้เดียเลยนะ เป็นเพลงที่เขาบอกเดียว่าแบบโคตรเพราะอะแบบคนร้อง
เอาแล้ว
เพลงเนี้ย
แต่เดียก็ไม่รู้อะ
แบบ feel แบบเหมือนเจ้าชายอะแบบเจ้าหญิงอะ
เฮ้ยเฮ้ยพูดแล้ว
เอาแล้ว
ที่ไม่รู้มีโคร้องอ่ะ
ในในรายการ
จำได้คือรู้ว่ารู้
ไม่คือตอนเนี้ยทุกคนน่าจะ
รู้รู้ได้ว่าร้องกันนิโคตอนเนี้ย
เอาตัวอักษรขึ้นต้นเลยไหมตอนนี้คือไม่ไหวแล้วคิดไม่ออกเลย
เออขอคำขอคำเดียวก็ได้ขอคำเดียวขอคำเดียว
ตัวพยัญชนะเริ่มต้น
N
เออนั่นแหละใช่
อ่ะ N
ไม่รู้เลยว่า N
Never be enough
เฮ้ยเฮ้ยตะมัน
ใช่ Never be อะไรสักอย่าง
มันเกินอ่ะ
กูจบแล้วกูไม่รู้แล้ว
Never enough อ่ะ
ตาเขาบอก
ยังยังยังต่อไปเพลงนี้ทุกคนรู้จัก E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 
อ่ะรู้
E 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 E
ตอบดิ รออยู่
อ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสาม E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 
รู้รู้เหมือนกัน
E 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 E
มันติดอยู่ในเรื่องคุณนะ
ไม่ตอบไม่ได้เหมือนกัน
ชื่อเพลงว่าอะไรวะ
เออชื่อเพลงอะไรอ่ะ
นวลน้อง แม่นวลน้อง ไม่ใช่หรอ มันต้อง
แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เฮ้ยแก้มน้ำแดงกว่าใคร
เออใช่
คะแนนคะแนนสกอร์นี่
ตอนนี้ตะนำอยู่สี่พลอยู่สาม
สาม
ไปเพลงที่สิบ
ต้องต้องสิบต้องให้มึงตอบแล้วแหละ แล้วเรามาวัดกันที่สาม
เออ
โอเคพร้อมนะหนึ่งสองไม่ใช่ท่อนฮุก
อ่าอ่า
อี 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 ต่อให้
นี่คือเพลงเพลงไทยเพลงไทยใช่ป่ะ
เป็นเพลงไทยอันนี้เพลงไทย
เพื่อนเพื่อนไม่เล่นเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ช้าไป ช้าไปจังหวะช้าไป จังหวะช้าไป
เจสโนวาใช่ไหม
ผิด
เอาเนี้ยไทยแค่ชื่อวงอะแค่ชื่อวงอะยากเลย
ชื่อเพลงนะมาโหลฮัลโหล
นี่คือเมื่อกี้คือท่อนฮุกแล้วเหรอ
นี่คือตอนแรก
เธอคือคนที่ฉัน
ยาก
ผิด
ยากอ่ะ
เอาฮุกไหม
ฮุกฮุกเอาเอาเอา
ให้ฮุกเลย
เอาฮุกเอา
หนึ่งสองสามอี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 
รู้ละแต่ว่ายังนึกชื่อเพลงไม่ออก
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอตอนฮุก
เฟิร์นเฟิร์นไม่ใช่
ไอตอนฮุกแรกขอใหม่ได้ป่ะ
ลองฟังหน่อย
คุ้นมากเลยเมโลดี้เนี่ย
รู้แล้วอะแต่ว่าไม่รู้ชื่อว่ะเคยเคยอยู่ในรายการ The Mask ด้วยเนี่ย
เก่งมาก
เซนชอบเวอร์ชันนั้นแน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่เซนชอบ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่แฟนคลับแฟนคลับ
แต่กูแค่ไม่รู้ชื่อเพลง
เอารางวัลไปเลยได้ไหม
ร้องใหม่เผื่อจะได้คะแนนเท่ากันแต่เพลงสามเพลงสามอ่ะ
ไม่รู้ชื่อเพลงจริง
เพลงนี้มีกี่พยางค์วะ
สาม
ยังไม่รู้
คนร้องก็พยวงก็สามพยางค์
เป็นวงด้วย
ทีแมนดาวแน่นอน
ไม่ใช่ตัวตัวทีเหมือนกันตัวทีเหมือนกัน
ทีเบิร์ด
เออ
ไม่ใช่ที่เซนชอบอ่ะที่เซนชอบอ่ะตัวทีเหมือนกัน
โง่ยังไม่
ลงท้ายด้วยตีอ่ะไอ้สัสเขายากคุณรู้ชื่อวงเว้ย
ก่อนทีนิตี้
ทีนี้ที่วงนี้มันมีสามคนนะ
หนุมานร้องว่ะ
หนุมาน
ไม่ไม่คือมันมันเป็นหน้ากากมันเป็นหน้ากาก
ชานุร้อง
เมื่อกี้ภาพในหัวกูแบบ
ว่าในหัวกูแบบ
ขาวเป็นดาว
ชื่อชื่อกูคงต้องให้มึงตอบแล้วแหละเนี่ย
อันนี้ไม่ได้จริง
เอาตัวตัวแรกของชื่อไหม
เออเอา
เป็นตัว H
สามพยางค์
H Project
What the
กูตัดยับอะ
ให้ให้ไปคำสุดท้ายของเพลงไหม
คิดคำแล้ว
ก็คือมีสามพยางค์ใช่ไหมเราจะไปคำ
เออไปเลยไปเลยไปเลย
อ่า
แท็ก
ฮะแท็ก
Heart Attack อะมุกถูกแล้วคือเต้นแท็ก
จบจบ
ตอบได้เพลงสามแล้วเสมอกันนะ
เดี๋ยวมีเพลงอีก
อีมุยอีปี้อีปี้
ตอนนี้กลับมาเพลงที่สามที่เราข้ามไปไม่มีใครตอบได้เลยนะคะ นั่นก็คือ
ไปค่ะ
อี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 
แต่จริงยังคงเป็นพูดอีปีอยู่ดี
คือเห็นตาใส่หัว
ทุกคนเคยฟังไหมทุกคนเคยฟังไหม
เขาไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยฟังไหมแต่ว่ามันเป็นเพลงดัง
กี่วิวอะร้อยล้านวิวอะ
มีมีอะไรในหัวไหม
คือมันเป็นเพลงที่แบบเขาได้ยินบ่อยมากๆอะผู้ชายไงใบ้ไปแล้ว
ผู้ชายด้วยเหรอผู้ชายมันมาร้องพูดดิปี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 วะ
เออ
เอาเอาเอาเพลงเนี้ยเอาเอาไปเพลงอื่นไม่ได้เลยเอาเพลงเนี้ย
ขอขอใบได้ไหม
อีกที่อีกที่
เขาคิดว่า คือโง่รู้จักเพลงนี้
เอาอีก
เอาเอาดูนะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่
งั้นโง่มีอะไรจะบอกพวกกูไหม
ที่ที่
เล่นฟังอะไรบ่อยๆเพลงโจโจ้เพลงโจโจ้
งั้นโง่มีอะไร จะบอก
ทีเซนอีกที
คือแบบ
สี่พยางค์มั้ย
ใช่ ชื่อเพลง อ่ะตัวแรกของชื่อเพลงสระเอ
เกเขเค
เอาไงผมว่าเอา
คนนึงไปรับปะ
ใช่
ชนะเถอะเพลงไม่ไหวแล้ว
ไม่เขาว่าถ้าตัวต่อมารู้เลยอ่ะ
รู้เลยเหรอ
ใช่
เราตัดกันที่รู้เลยแล้วยกมือแข่งกันปะล่ะ
ใช่
เซนรู้ได้ไงตอนเซนบอกทุกคนอาจจะแบบอ้าว
โอเค
ยากจริง
ไปนะ ตัวแรกคือสระเอ ตัวที่สองกอไก่
เขาจะด่ากูไหมเนี่ย
กายจีจี
ฮะ
กายจีจีแน่นอนใช่ไหมเพลงของกายจีอะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะกายจีสไป
ใช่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 
มาแล้ว
ชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะ
อยากกายจีสไป
ไม่ใช่ชื่อเพลง
เอาใหม่เอาใหม่มาเลย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอ่ะร้องมาเลย
เห็นไหมเขาบอกแล้ว
นี่สบายนะเนื้อว่าน้องจะทน
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เก็บ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เพลงนั้นเหรอวะกูว่าดูว่าเพลงนั้น
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วแหละกัน
อ้าวอะไรวะเพลงนั้นเหรอ
ไม่ใช่
กูสั่งเพลงนั้นนะ
กูว่าดูเพลงนั้น
อ่ะโอเค
อยู่ดีนะ
งั้นเขาใบ้คำแรกเลยนะ
เออ
คำแรกของเพลงชื่อเพลงนี้ก็คือ เก็บ
เก็บ
อ่าไม่ได้
มั่วแปลว่าเก็บความรู้สึกมั่วที่ไหน
สี่พยางค์
ไม่แต่มันเก็บเร็วมากมันเก็บอะไร เก็บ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 
เก็บใจไว้ใน
ไม่ใช่เพลง
เอาไม่ใช่เหรอผมมั่วไปหมดแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วได้แล้วไอ้ก๊อฟได้แล้วเมื่อกี้เก็บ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 
ไม่รู้จริงเหรอ
ต่อไปเอาเอาเป็น
ไม่ได้คือคำต่อไปก็คือครึ่งเพลงแล้วนะชื่อเออแต่เขาไม่พูดชื่อเพลงไงเขาจะพูดอีกประโยคนึง
อีอีอีแล้วก็โอเค
อาจจะเป็นอีกประโยคนึงก็คือ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อ๋อเก็บทรงไม่อยู่
ทุกคนตอนนี้เซนก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือตะนั่นเองขอมอบเงินให้เลย รางวัล ห้าร้อย บาทค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จับจับเออ
เดี๋ยวซีจีขึ้น
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราโอนไปให้นะคะนี้ก็คือเป็นรางวัลให้แก่ผู้ชนะในคลิปนี้นะคะ คือเซนหวังว่าทุกคนอาจจะสนุกสนานเพลิดเพลินหรือจะเครียดอะไรไปกับ ไปกับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาเป็นแขกรับเชิญในคลิปนี้ของเซนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบเซนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย